ในคลิปนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟที่จะให้ทุกคนแข่งโกคาร์ทรอบเมืองจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย็ดเคเอา คนเยอะชิบหาย fuck you ให้หมดเลย fuck you ให้หมด fuck you ให้หมด เฮ้ยกดตัว E
กิจกรรมเสร็จก็มี
ตรงนี้แม่งว่างว่ะ
ครับผม
ขอให้รวยนะครับ
ไม่อยากใช้อารมณ์นำพาเลยใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
เอ้ยคม
ไปนั่งแข่งกันอยู่อ่ะ
เฮ้ยเวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เล่นไหมพี่เติ้ล
นี่เล่นซิเล่นซิ เจอกันหน้าเส้นชัย
40 วิ
เจอกันครับผม
ข้างหน้าระวังโดนชนนะครับข้างหน้าระวังโดนชนนะ
ไป ยัง
ตามไม่ทันนะ
หมอถอยไปหน่อย
เริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
หมอถอยไปหน่อย
ไม่ไม่ถอยไม่
เฮ้ย ถอยหน่อยถอยหน่อย
อะไรวะนะ
ลุย
ผมโดมินิก
ไปแล้วครับเอาเฮียมันกดเอาโหเฮียมันใส่ในโตเฮียลืมเลย ไอ้เฮียลืมซื้อในโตมาใส่ ไอ้เฮียแม่งเร็วจังวะยกล้อได้ปะ ไม่ได้วะต้องใช้ความคิดว่าล่ะ เป็นไง เลี้ยวไม่ดีก็อย่างนั้นแหละเลี้ยวไม่ดีอ่ะเฮ้ยโดนแซงโดนแซงโอ้โหเฉียบ เฉียบ ที่ห้าว่ะที่ห้าว่ะใช่ปะไม่ใช่ใช่ปะ อ๋อ checkpoint ที่เท่าไหร่วะ โอ้โหที่หนึ่งกาชา10 ลูกนะครับจังหวะนี้ต้องมาแล้วโอ้โหเฮียมันแรงกันจังอ่ะมันใส่ในโตอ่ะโกงอ่ะ คือเฮียมันแรงจังอ่ะ ไอเอ็มมึงแรงจังอ่ะไอเฮีย โอ้โหดีฟดีฟ มีกระตุกเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรเราต่อให้ นี่แม่งแรงว่ะพวกแม่งอ่ะ ข้างหน้าแม่งมีในโตดิโอ้โหเฮียแม่งหมอไปแล้ว ไม่เป็นไรเราเน้นชัวร์ไม่พลาดเป็นไงล่ะไปก่อนพลาดแบบนี้ก็ไม่เอา ไม่ได้การและ โอ้โหเฮียข้างหลังมันแรงจังวะจะพังวะเนี่ยรถคันเนี้ย แต่ข้างหลังแม่งมาแรงจังอ่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวมรณะกูว่าแล้วไอ้เหี้ย นี่ไงล่ะเดี๋ยวมรณะเป็นกันทุกคนแม่งแซงไปหมดเลย เลขได้เท่าไหร่กันเนี่ย โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ต้องสืบแล้วไอ้เหี้ย บอกเขาเจอกันหน้าเส้นชัยกูรู้ดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรเว้ย ถึงช้าจะถึงชัวร์ คืออยากรู้ว่าจะมีใครช้ากว่านี้อีกหรือเปล่าวะ โอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ ไม่มันเป็นแผนของผมเองเดี๋ยวเราแบบเข้าเส้นชัยทีหลังแบบหล่อๆไง คนแรกมันไม่เท่ เดี๋ยวไปแบบ สุดท้ายไงคนอื่นเขาก็จะแบบ ต้อนรับเราอะไอ้เหี้ยแม่ง เหมือนปลอบใจตัวเองอะ โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้เราต้องแข่งกับตัวเองนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ก็นั่นแหละไม่อยากใช้อารมณ์นำพาเลยใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไป จังหวะนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยยังมีคนอีกเหรอ มันจะพังนี่หว่ากูไปละ อย่างน้อยกูยังแซงได้หนึ่งคนนะวะ แบบนี้แม่งเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้แม่งเอาว่ะ เลี้ยวแบบโค้งในโค้งข้างใน โค้งข้างในอะในป่าอะไรเหี้ย เฮ้ยข้างหน้ายังมีคนอีกอ่ะ โอ้ไอ้สเน็กมึงมาที่หนึ่งแต่มึงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะ
ไปที่หนึ่งเหี้ยอะไรรถกูพัง
รถมึงเป็นอะไรเนี่ย
รถพัง
โอ้ที่โหลเข้ามาน่ะมึงเห็นปะน่ะแล้วใครแม่งวิ่งมานู่นปะนะเนี่ยที่โหลเนี่ยที่โหล
กูไปเองหรอ
ไปดิ เฮ้ยเยสเก้มีในตัว เฮ้ยข้างหลังเอ้ยยังมีที่โหลอีกอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันไอเอ็มสกาเลตดีกว่า ไอเอ็มมึงมาดิเหี้ยกู
ยาฮู
มึงมาดิเหี้ยโอ้โหเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูสาดจอดคุยกับพวกมึงพวกมึงนี่ไม่รอกูเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรถือว่าเราขับลมชมวิวไปกินลมชมวิว เอา กูเจออีกแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
ฮัลโหลอะไรเนี่ย
ชี
ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อผมแวะฮะ
โอ้โห
แวะข้างทางแวะฉี่
ไอสัตว์แม่งเปิดเพลงด้วยไอ้เหี้ย อันนี้มึงกะจะไม่เข้าเส้นชัยกันแล้วใช่ไหมฮะ ทำไมพวกมึงแรงจังอะ
อะไรผมที่หนึ่งแล้วผมเข้าเส้นไปรอบหนึ่งแล้วเลยดิ
แป๊บนึงเพลงมึงปิดเพลงก่อน ทำไมพวกมึงแรงจังอ่ะของกูโคตรโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
รถผมก็กาก
มึงมีในโตปะมึงกูขอสักอันนี้กูขอลองหน่อยดิ กูเลขอะไรเนี่ย126คนอื่นน่าจะอยู่หน้าเส้นชัยกันแล้วล่ะ
คนอื่นน่าจะถึงแล้วแหละ
โกคาร์ทซ่อมโคตรยากเลย
เราสามัคคีเราต้องเข้าพร้อมกัน
มึงมีป้า ไอ้สเน็ก
ไม่มีฮะไม่มี
โอ้กูอยากลองในโตสักครั้งในชีวิตว่ะ
ช่างครับ
โอ้ ว่าไงฮะอ้าวไม่ใช่กูนี่หว่า
ซ่อมนี่เท่าไหร่อ่ะ ค่าซ่อมโครงการเท่าไหร่อ่ะ
1,000 ฮะ 1,000
กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละไอ้เหี้ยกูต้องเอาคันอื่นป่ะคันกูแม่งไม่แรง
ได้เลยช่างแป๊บนึงเลย
ลงก่อนฮะลงก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวมัน
คุณจี
ว่าไง
แล้วคุณไปอยู่ทำไมข้างหลังนู่นน่ะ
ผมลงเขามาน่ะสิ
ฮะ
อ๋อมันต้องกดจังหวะเป๊ะโกคาร์ท
คุณลงเขามา รถผมเร่งได้ไม่ถึง100อ่ะคุณจีดูสิ
ใช่เหรอ
ใช่รถมันจะพัง
คนอื่นแม่
ทำไมพวก
แล้วนะ
งขับเท่าไหร่แม่งแรงจังวะ
ไม่ได้ต้องเป็นจังหวะ
แล้วรถผมคันไหนเนี่ย
ทำไม คันข้างหน้าเขาแรงจังอ่ะ
เออใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
มึงขับโคตรแรงเลยแม่งแซงกูไปแซงเอาแซงเอา
โคตรแรงเลยอ่ะ
ไอ้เจียว
มึงขับเท่าไหร่กันเนี่ย
อันนี้เหรอ
แล้วคันนี้ซ่อมยังอ่ะ
อันนี้รถใครวะ
กระเป๋า101 ครับ
อันนั้นรถกู
เอารถกูรถกูรถกู
ช่างแล้วช่างเลขอะไรอ่ะ
เอา
101 1000ครับ
มันแรงป่ะวะ กูขอลองของแม่งดิ เฮ้ยแม่งมาว่ะ เฮ้ย แรงว่ะไอ้เหี้ยอันนี้เนินนะนี่เนิน ก็ขับได้พอๆกันนี่ว่ะเฮ้ยไม่พอละไม่พอละแม่งขึ้นเรื่อยๆ120กว่า เมื่อกี้กูได้แม่ง100นิดนึง ของมือนี่119แม่งแรงกว่านิดนึงไอ้เหี้ย ไม่นิดนึงเลยล่ะ กูก็ว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย นี่แวะ ก่อนแวะก่อน กูอยากจะรู้เหมือนกันมันจะแรงแค่ไหนกันเชียว นี่ 6,000 จัดมา1ถังโอเค กำลังติดตั้งระบบ นี่ ข้างหลังมันทำอะไรกันไม่มาสักทีหนึ่งอ่ะ อ๋อมันกำลังขับกันมา โอเคในโตเต็มถัง 100% จัดไปดิ โอ้แม่งแรงจัดกูก็ว่าและไอ้เหี้ยเอ้ย ขี่เรื่อยๆขี่เรื่อยๆ ได้เท่าไหร่107โหได้107ไม่ขึ้นละ อ้าวเหี้ยหมดแล้วนี่ อ้าว ไม่ต้องละกูยังไม่ได้เข้าเส้นชัยเลยเหี้ยแม่ง จบไปละ โอ้ มันจบไปแล้วกูยังไม่ได้เข้าเส้นชัยเลย อ๋อเป็นเพราะ รู้ละทำไมมันไม่ได้จบหรอกเป็นเพราะว่าเราลงรถนี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย ถึงแม้จะไม่มีเส้นชัยก็ตามเว้ยแต่อย่างน้อยอ่ะตรงนั้นอ่ะมันมีเธออยู่เราก็โอเคเว้ย เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงแม่งคนเต็มเลยไอสัตว์เอ้ย โอ้ โอ้โห
ไอตอนนั้นทำไมพี่
น้าปาดหน้าผม
มาขวางผมหรือว่าไงตรงนู้น
โอ้ มาถึงนานกันยังเนี่ย
แล้วครับ
ลงเขาอะดิ
โอ้ยขอโทษอากิน้ำไหมล่ะ
โอ้โหลงเลยอะนู่นอะข้างล่างนู่นอะโอเคใครอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับเจอกันได้ที่ WAN D City นะครับ โอ้แม่งเปิดกันรัวๆไหนๆก็ไหนๆละมึงเปิดสักทีดิ2ลูกเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว โอ้โหแม่งของดีนี่ว่ะขอแค่ได้แค่เพชรอะ ขอได้แค่เพชรก็พอแล้ว จอด ขอยังไงได้อย่างนั้น อีกลูกนึงไปเพชร โอ้โห เพชรโอ้โหได้เอ้ยทอโอ้โหไอ้เหี้ยอาหารไอ้สัตว์เบอร์เกอร์ก็ยังดีวะขี้เกียจซื้อ